สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดส่องประวัติแทน ธนัชชา นักแสดงสาวดาวรุ่งจากรั้วมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ แทน ธนัชชาเรียกได้ว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่ที่หลายๆคนจับตามองกันเลยทีเดียวเพราะนอกจากความสวยที่น่ามองแล้วเธอยังเรียกว่าเป็นคนที่มีความสามารถแบบรอบด้านไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารการออกกำลังกายตลอดจนยังมีประสบการณ์ผ่านเวทีประกวดความงามมาแล้วมากมายแทนมีชื่อจริงว่าธนัชชาจันงามเกิดวันที่ 10 พฤศจิกายน 2541 จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสตรีอ่างทองจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากภาควิชาวิทยาศาสตร์การอาหารและโภชนาการมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญแทน ธนัชชาเรียกว่าเป็นสาวมากความสามารถแบบรอบด้านโดยเธอชื่นชอบการทำอาหารเป็นพิเศษโดยนอกจากเธอจะเรียนเกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์การอาหารและโภชนาการแล้วเธอยังได้เข้าเรียนหลักสูตรการประกอบการทำอาหารจากโรงเรียนทำอาหารระดับโลกอย่างเลอกอดองเบลอและเธอก็เป็นสาวที่รักการออกกำลังกายดูแลร่างกายตัวเองได้ฟิตและเฟิร์มแบบสุดๆนอกจากนั้นความสวยของแทน ธนัชชาก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเพราะผ่านเวทีการประกวดนางงามมาแล้วหลายเวทีไม่ว่าจะเป็นรอบ 10 คนสุดท้ายไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ 2015 รองอันดับ 1 Miss Motor Show 2016 และชนะเลิศการประกวดเจมัด Miss Mobile 2016 โดยเธอได้เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการที่เธอได้เล่นมิวสิกวิดีโอเพลงเพิ่งรู้ตัวที่มียอดเข้าชมมากกว่า 17 ล้านครั้งโดยในปัจจุบันแทน ธนัชชาได้เข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นนักแสดงแบบเต็มตัวภายใต้สังกัดช่องวัน 31 นั่นเอง
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก eNews 24 TV
ขอบคุณครับ